อ่ะโอ้มารู้ตื่นเลยอ่ะ อ๋อนี่ถ้า
ชอบมากชอบ catchphrase
เราได้ปะ
ไม่ได้ดิเพราะว่าเราชอบของเขาเราชอบ
เราทำได้ใช่ไหม
เราทำได้เพราะเราชอบ catchphrase
โอเค ถ้าหนู
บอกก่อนบอกก่อนว่าชอบบอกก่อนว่าชอบ
ชอบ catchphrase น้องมาว่าอยากลองทำ catchphrase น้องมาว่า
มา
นอน ถ้าหนูถามอะไรไปให้คนพูดว่าวาว่านะคะ เริ่ม
สิน่ารักตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กน่ารัก
ชิไม่ใช่ไม่ใช่คุณต้องเห็นอะไรเอ่ย
อ๋อ
ใช่ไหมอะไรเอ่ย
อะไรอะไรเอ่ยเออโอเคเอาหนึ่งสองสาม
อะไรเอ่ยตัวเล็กน่ารัก ชี้
ว้าวว้า
ชี้
ว้าวว้า
ชี้
ว้าวว้าเออมารู้
มารู้มองมารู้ทำเสียงดิ
โอเคทุกคนวันนี้ขอไปแล้วนะคะขอไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ